ครับสวัสดียามเย็นครับผม วันนี้ก็ เจอช่องผมอีกแล้ว ก็วันนี้ก็จะมาพามาชม บ่อน้ำครับ หลังจาก สองสัปดาห์ที่แล้วที่ ถ่ายวิดีโอไปครับผมก็ตอนนี้ก็อัปเดตล่าสุดครับให้รับชมกัน นี่ก็เดินลงมาครับ วันนี้ก็เลิกงานห้าโมงครับ ห้าโมงเย็น มาดูครับเกิดอะไรขึ้นครับ เกิดอะไรขึ้นครับผมมีป่าหญ้าสองป่าหญ้า ครับไม่น้ำ มีน้ำด้วยครับผม นี่ลอยใครทำไมวะนี่โอ้มีปักเป็ดครับผม มีคนปักเป็ดไว้ด้วยครับ นี่ครับผม น้ำขึ้นมาแล้วครับ นี่ครับบริเวณน้ำ ตอนนี้ได้ขึ้นมาเกือบเต็มแล้วครับผม ก็จะพาไปดูที่ ตรงฝายนะครับ ตรงฝายว่าจะเป็นยังไงกันครับผมไป ก็เลิกงานห้าโมงมาครับผม ห้าโมงเย็น นี่ครับบรรยากาศครับผมยามเย็นครับ ดูดิ ทิวทัส ทิวทัสแน่เนี่ยป่าก็โล่งขึ้นครับ เอ่อมีคนมา ตัดหญ้าครับ ก็ พาไปชมด้าน ทางเขื่อนครับผม ต้องฝายเนาะว่าจะล้นไหม ว่าจะเป็นไงบ้างครับ อันนี้เนี่ยน้ำก็ เต็มเปี่ยม ผมว่าเต็มนะอันนี้ว่าเต็มนะครับ ดูครับ ดูจากมุมสูงครับผม ก็ค่อนข้างที่จะ น้ำจะเยอะแต่ไม่รู้จะเก็บได้ไหมครับเพราะว่า มัน อ่างมัน พอมันตื้นละตื้นเขินมากครับ ป่าค่อนข้างรกครับ นี่ครับยามเย็นห้าโมงกว่าๆแล้วครับ นี่ นึกถึงบรรยาบรรยากาศเก่าๆครับผมซึ่งนั่งตกปลาแล้วก็นั่งตกปลาริมตรงนี้ครับ นี่ครับผม นึกถึงบรรยากาศเก่าๆครับผม เคยได้ตกปลาครับ ตกปลาหาปลาที่บ่อนี้ครับผม บัดนี้ก็ไม่ค่อยมีปลาครับ ก็ไม่น่าจะท่วมมากเท่าไหร่นะ พอดีมียอดหญ้าครับดู เห็นไหมมียอดหญ้าเฮ้ยมีปลาด้วยว่ะ ปลาขึ้นมาผุดด้วยครับผม น่าจะท่วมไม่เท่าไหร่ครับผม มาดูตรงฝายกันครับผม ฝายจะเป็นยังไงครับผมมารับชมกันครับ โอ้ ครับตอมะขามเทศเก่า โอ้ยสรุปฝายน้ำมันไม่ล้นครับผม น้ำไม่ล้นครับ อืมน้ำไม่ล้น นี่ก็ห้าโมงเย็นละ บรรยากาศมีนกด้วยเห็นไหมนกบิน บรรยากาศดีอยู่ครับผม ชื่นเลยบรรยากาศดีครับ ท่อน้ำเก่า โอ้ย ครับตอมะขามเทศเก่าครับ บ่อน่าจะ ไม่น่าจะท่วมแล้ว มันได้น่าเต็มที่ได้แค่นี้แหละครับ <coughs> ก็ต้อง บูรณะใหม่ครับผม บูรณะใหม่ อืมแต่ก่อนนึกถึงบรรยากาศเก่าๆครับนั่งทะลุสไลเดอร์ลงไปครับผม ลงไปด้านล่างนะครับ นี่เป็นตะไคร่น้ำ บริเวณนี้ เป็นตะไคร่น้ำก็เล่นน้ำกันตอนเด็กๆครับ สนุกมากครับตอนเด็กๆนึกถึงบรรยากาศเก่าๆครับ อันนี้ก็จะเป็นศาลนะครับผม ศาล บ่อน้ำครับ <coughs> สภาพพื้นปูนก็ยังดีอยู่นะครับผมไม่มีแตกไม่มีหักไม่มีร้าวครับ คือเหลือแต่แค่น้ำครับผม น้ำนี่ก็รออย่างเดียวเลยครับน้ำมันเก็บกักน้ำไม่ค่อยได้นะครับ บ่อนี้ ต้องขุดบ่อใหม่ นี่ ดี น้ำแดงเลยครับผม ฝนตกได้สองสัปดาห์ตกแรงมากครับผม ตกจนน้ำ น้ำนี่ แฉะหมดเลยครับ บางคนเขามาตัดกิ่งไม้ครับ ตัดหญ้าตัดอะไรครับ <coughs> แต่ไม่รู้เมื่อไหร่ก็ เมื่อไหร่เนาะว่าจะ ได้บ่อใหม่กันสักที อันนี้ผมว่าน่าจะมีคนมาดักปลาครับผม พอแหวกทางเข้าไปครับ มันจะมีปลาให้ตกบ่อนี่ เห็นไหมเวิงเวิงนะครับ เวิงเวิงนั่น มีไม้ปักอยู่ ฮะ อะไรเวลากลับบ้านนะครับผม ยุงก็เยอะ ครับ ฝากคลิปนี้ด้วยครับผม กดไลค์ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ครับผม ก็ตอนนี้ก็ขอขอตัวกลับบ้านก่อนครับผมเย็นมากแล้วครับ ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ